แบรนด์หลักราคาถูกนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะ เป็นโฉมวีโก้แชมป์แล้วนะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมของโตโยต้าเลยนะคะ ได้นะคะ เป็นตัว Smart Cab นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะบอกได้เลยว่าเดิมมากคันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่สมยงคาร์เซ็นเตอร์ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองอันดับหนึ่งของภาคอีสานนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้มาพบกับน้องกาตอนนี้กาก็อยู่ที่สาขาสีแยกโนนหงทองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอาใจนะคะรถแบรนด์หลักราคาถูกนะคะ ที่ใครหลายคนกำลังตามหาอยู่ แจ้งอีกครั้งหนึ่งว่าคันนี้นะคะ เกษตรกรรับเหมาก่อสร้าง รับเงินสดรับเงินผ่านบัญชี หรือว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจอ่ะสามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ค่างวดเพียง หกพันหนึ่งร้อย บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ เป็นคันนี้เลยนะคะ TOYOTA HILUX VIGO Champ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี รถรุ่นปีคศ สองพันสิบสาม นะคะ ย้ำอีกครั้ง สองพันสิบสาม พศ ห้าสิบหก ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ย้ำราคาอีกครั้งนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับคันนี้ โปรฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หกพันหนึ่งร้อย บาท ฟังไม่ผิดค่ะ หกพันหนึ่งร้อย บาท ราคานี้จัดโปรฟรีดาวน์นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทำสัญญาก็ฟรีทั่วประเทศไทยเลยสำหรับคันนี้ก็จะเป็นโฉมวีโก้แชมป์แล้วนะคะ ลูกค้าอ่ะตัวตัวนี้ก็เดิมนะคะ สีเดิมโรงงานเลยอ่ะถ้าเกิดว่าสีอ่ะในส่วนของสีจะเป็นสีออกสีบอลทองนะคะ ถ้าเป็นสีตามภาษาหน้าเล่มก็จะเป็นสีเทานะคะคันนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี มาดูกันต่อในส่วนของล้อและด้านข้างกันบ้างอ่าล้อเดี๋ยวมามาฝั่งนี้ดีกว่าอ่ะล้อนะคะจะเป็นล้อแม็กเดิมของโตโยต้าเลยนะคะ ก่อนส่งมอบการมีเปลี่ยนยางให้นะคะ หูกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อย่างที่แจ้งนะคะคันนี้จะเปิดแคปได้นะคะ เป็นตัว Smart Cab นะคะ ใครได้ไปราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆเลย และสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ ถ้าเกิดคลิปนี้ได้ลง on air ไปแล้วนะคะ รีบโทรมาจับจองกันได้เลยนะคะ เพราะว่ารถราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านหลัง จะมีในส่วนของกันชนท้ายมาให้นะคะอันนี้เดิมมาจากตัวรถเลย แล้วก็สำหรับคันนี้ก็แม็กไลเนอร์เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็ไม่พูดอะไรมากก็เดิมๆนะคะ ลูกค้ารถเดิมๆเลย เนี่ย ก่อนส่งมอบมียางอะไหล่ให้นะคะ อุปกรณ์เปลี่ยนยางอะไหล่ก็มีให้ครบเลย สำหรับใครที่สนใจก็สอบถามได้ไปดูกันต่อในส่วนของภายในค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะจะเป็นคอนโซลสีเทาดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ สามารถเล่นได้ปกติเลย แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ เมื่อกี้การ์ดทดลองขับมาแล้ว ก็สำหรับคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power สีก้านเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกจะเป็นมือหมุนนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะคะ ก่อนส่งมอบมีตรวจเช็คของเหลว แล้วก็มีทำความสะอาดให้ไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเดิมมาก คันนี้ก็เครื่อง ดี โฟร์ ดี นะคะ เม็ดอาร์คหรือว่าปั๊มคานหน้ายังอยู่นะคะ ไม่มีรอยแงะตัดต่อใดๆเลยนะคะ เป็นเครื่องเดิมมาเลย ก่อนส่งมอบนะคะ มีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนให้นะคะสำหรับคันนี้ก็ก่อนส่งมอบอย่างที่แจ้งมีตรวจเช็คกว่า สี่สิบ รายการเลยนะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ รถปี สองพันสิบสาม นี่ได้สภาพนี้ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันอีกครั้งค่ะสำหรับ วีโก้แชมป์คันนี้นะคะ ย้ำราคาอีกครั้ง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หรือว่าโปรตลอดอายุสัญญาผ่อนจัดฟรีดาวน์นะคะ หกพันหนึ่งร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เกษตรกรรับเหมาก่อสร้างเจ้าของกิจการ รับเงินสดรับเงินผ่านบัญชีเป็นลูกจ้างหรือเป็นนายจ้างนะคะ ขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์พอ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่เคยติดแบ็คลิสต์มาเรามีทางช่วยค่ะ ทำสัญญาใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ออกได้ทั่วประเทศไทยพร้อมบริการจัดส่งให้ถึงที่หน้าบ้านสำหรับใครที่สนใจโปรดีๆแบบนี้นะคะ โทรหาการ์ดได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ แล้วก็ต้องขอย้ำอีกครั้งว่ารถคันนี้ราคานี้มีคันเดียวมาก่อนได้ก่อนค่ะ ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การ์ดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ